สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องนานาต่างๆของเราอีกวันนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับ ตัวไดโอดบริดจ์ ตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ ขนาด 100 แอมป์นะครับ ผมมีไดโอดบริดจ์ ในมืออยู่นี้ 2 ตัว เตรียมเอาไว้ที่จะไปติดตั้งให้กับที่วัดป่านาสีนวลนะครับ ที่จะจำลองให้ท่านผู้ชมได้เห็นวันนี้คือการ จะนำไปประยุกต์ใช้ ในระบบงานโซลาร์เซลล์นะครับ ผมมีไดโอดอยู่ 2 แบบนะครับแบบเดียวกันแต่ว่ามี input อยู่ 2 ชนิดครับชนิดแรกก็จะเป็น 3 ขั้วนะครับ ก็คือ ไฟ AC เข้าได้ 3 ชุด อย่างเช่นพวก พัดลมกังหันที่มีไฟออก 3 สายอะไรเงี้ยครับ หรือว่ามีแหล่งจ่าย2 ตัวนะครับ สามารถใส่ ไดโอดตัวนี้ได้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นใส่ได้แหล่งจ่ายเดียวนะครับ ก็ ใส่ฝั่งหนึ่งเป็น AC นะครับ ใส่สายสลับกันยังไงก็ได้นะครับ ตอนนี้เรามาประยุกต์จะสมมติให้อีกฝั่งนี้ เป็นฝั่งแบตเตอรี่ต่างชนิดกันนะครับ แต่เวลาเราต่อเนี่ยเราต่อไขว้ยังไงก็ได้ครับ แต่ว่าตอนมันออกเนี่ยตัวไดโอดบริดจ์มันจะแยกเองว่าบวกจะไปทางไหนลบจะไปทางไหนนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ลบก็จะออกฝั่งนี้นะครับ บวกก็จะออกฝั่งนี้นะครับ แต่ตอนเข้าเข้ายังไงก็ได้ครับ แต่ว่าตัวบริดจ์มันจะแยกเองนะครับ วันนี้ผมจะมาสมมติการ ใช้งานแบตเตอรี่ ต่างชนิดกัน จะเป็นแค่สมมตินะครับ โดยใช้ไดโอดบริดจ์ ในการ ป้องกันการย้อน ของ กระแสของแรงดันนะครับ เราจะสมมติว่าสวิตช์ power supply 2 ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ต่างชนิดกันนะครับ อย่างเช่นว่าตัวหนึ่งเป็น NMC ตัวหนึ่งเป็นลิเธียมฟอสเฟตหรือว่าตัวหนึ่งเป็น ลิเธียมฟอสเฟตตัวหนึ่งเป็น ตะกั่วกรดแบตเจลก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งมี แรงดันตอนมันชาร์จเต็มจะไม่เท่ากันนะครับ เราจะไม่สามารถที่จะต่อพ่วง กันตรงๆได้นะครับ แม้แต่แบตตะกั่ว กรดก็ตามนะครับ ถ้าแอมป์เขาไม่เท่ากัน ถ้าต่อพ่วงกันตรงๆ มันจะมีปัญหาได้นะครับ เพราะว่า อย่างเช่นแบต 100 แอมป์ 1 ลูก ไปต่อพ่วงกับแบต 40 แอมป์ 1 ลูกอะไรเงี้ยครับ ก็จะทำให้ ถ้าแบตลูกเล็กเนี่ยแรงดันอ่อนแบต100แอมป์เนี่ยกระแสเต็มๆมันจะไหลไปหาแบตอีกลูกหนึ่งก็จะทำให้แบตอีกลูกหนึ่งชำรุดเสียหายได้นะครับ แบบเดียวกันกับตัวนี้เหมือนกันครับ ถ้าเราต่อ ขนานกันไปเลยโดยไม่ผ่านไดโอดบริดจ์นะครับ มันก็จะทำให้เกิด กระแสไฟ ไหลย้อนไปหาแบตเตอรี่อีกลูกหนึ่งนะครับก็อาจจะทำให้ แบตเตอรี่หรือ BMS ลูกที่ แรงดันอ่อนกว่า เสียหายได้นะครับ เราจึง นำไดโอดบริดจ์ มาประยุกต์ใช้นะครับ จริงๆในการทำงานอาจจะไม่ใช่ไดโอดบริดจ์ก็ได้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเอาขาลบเนี่ยต่อไปรวมกันที่โหลดได้เลยนะครับแต่เอาตัว ขั้วบวก ของแต่ละโหลดเนี่ยมาผ่านไดโอดก่อนนะครับ ไดโอดตัวเดียวก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้ครับซึ่งเราก็เลือกแอมป์สูงๆไดโอดตัวเดียวนะครับส่วนสายลบก็ต่อตรงไปเลยนะครับทั้งสองเส้นก็ไม่ต้องผ่านแต่ว่าตัวนี้ผมมีไดโอดบริดจ์แล้วก็เลยต่อแบบนี้นะครับ ในการทำงานจริงก็ ถ้ามีขายนะครับหาซื้อง่ายก็คือไดโอดที่มีกระแสสูง100แอมป์200แอมป์ตัวเดียวเลยนะครับ ใช้ตัวเดียวพอส่วนสายลบเนี่ยก็ต่อตรงไปยังโหลด นะครับ อย่างตัวนี้เราก็จะ จำลองไว้2ตัวนะครับ สังเกตว่า สายบวกมันก็จะมารวมกับโหลดตรงนี้นะครับ สายลบจาก2ฝั่งมันก็จะมารวมตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราเวลาเราป้อนไฟเนี่ยมันก็จะวิ่งเข้าไปมันก็จะวิ่งผ่านไดโอด ไปยังโหลดนะครับ แต่ถ้ากระแสมันไปถูกจ่ายให้โหลดมันเหลืออยู่อย่างเช่นตัวนี้แอมป์เขาสูงนะครับมันก็จะสามารถที่จะย้อนมาได้ ย้อนมาแต่ว่าด้วยความที่มันมีไดโอดกั้นอยู่นะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะ วิ่งย้อนกลับออกมาทางนี้ได้นะครับ เหมือนกับตัวนี้เหมือนกันถ้ากระแสแรงดันตัวนี้เขาสูงเขาวิ่งไปเนี่ยแล้วโหลดใช้เหลือนะครับ แรงดันก็ยัง มากพอที่จะย้อนกลับมาทางนี้แล้วมันก็ไม่สามารถที่จะฝ่าไดโอดตัวนี้ออกมาได้นะครับ มันก็จะวิ่งย้อน กลับมาไม่ได้นะครับแต่ตัวนี้ มันจะวิ่งไปทางนี้ได้ก็ต่อเมื่อแรงดันตัวนี้มากกว่าแรงดันตัวนี้นะครับมันถึงจะ วิ่งไปได้นะครับ โอเคเราจะมาทดลองกันนะครับ ผมเปิดตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ พัดลมตัวนี้กินกระแส 4 แอมป์นะครับ ผมจ่ายไฟตั้งตัวนี้ไว้ 12 โวลต์โอเคครับตัวนี้ ตัวนี้ ตั้งแรงดันไว้ 13.8 นะครับ ซึ่งเป็นแรงดันที่มากกว่านะครับ ถ้าตามเทคนิคแล้วก็คือว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ผม on ตอนนี้มัน off อยู่นะครับ ยังไม่จ่าย ตัวนี้แรงดันต่ำกว่า ตัวนี้จะหยุดจ่ายทันทีเลยนะครับผมจะเปิดนะครับ จ่ายแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ แอมไม่ขึ้นเลยนะครับ เพราะอะไร เพราะว่า ตัวนี้แรงดันเขาสูงกว่านะครับ เขาสูงกว่าเขาก็วิ่งไปจ่ายให้โหลด แล้วเหลือมันก็วิ่งมาย้อนมายันตรงนี้ไว้นะครับ มันก็วิ่งข้ามมาไม่ได้ ตัวนี้ก็วิ่งไปต่อไม่ได้ เพราะ ตัวนี้แรงดันต่ำกว่า ก็วิ่งมาชนตัวนี้ก็ไปต่อไม่ได้ เพราะตัวนี้ยันอยู่ ตัวนี้ก็มาผ่านข้ามมาทางนี้ไม่ได้เหมือนกัน เพราะมีไดโอดบริดจ์กั้นไว้อยู่นะครับ อันนี้คือการ จำลองในกรณีที่ ตัวใดตัวหนึ่งที่มีแรงดันต่ำกว่ากันโดยมากนะครับ มันก็จะตัดการจ่ายเลยทันทีนะครับ ทีนี้เราก็จะจำลอง เพิ่มแรงดันอีกฝ่ายหนึ่งขึ้นนะครับ ผมจะหมุนตัวนี้ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ขึ้น 13 โวลต์ 13 กับ 12.8 ก็ใกล้เคียงกันนะครับ มันก็เกิดการ ช่วยกันจ่ายเห็นไหมครับ ตัวนี้แอมก็ยังอยู่ที่ 3 แอมป์ตัวนี้ก็จ่ายมา 2 แอมป์นะครับ ผมก็จะเร่งแรงดันขึ้นไปอีกนะครับ ตอนนี้ ทั้งสองตัวช่วยกันจ่ายนะครับ เพราะว่าแรงดันใกล้พอแรงดันในลักษณะใกล้เคียงกัน โหลดจะถูกดึงไป เพราะฉะนั้นมันจะวิ่งเข้าไปหาโหลด มันก็เลยเกิดการช่วยกันจ่ายนะครับ ผมจะเร่งแรงดันขึ้นนะครับ ยิ่งแรงดันตัวนี้สูงขึ้นเท่าไหร่ ตัวนี้ก็จะจ่ายมากขึ้นเท่านั้น ตัวนี้ก็จะจ่ายลดลงเรื่อยๆนะครับ 13.72 เพราะฉะนั้นมาถึงจุดนี้ ตัวนี้ 12.81 แทบจะไม่จ่ายกระแสเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่จ่าย ให้โหลดแทนนะครับ ผมเร่งขึ้นอีกนิดหนึ่ง 13 14 โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ จ่ายกระแสไปเต็มๆเลยนะครับ ตัวเดียวตัวนี้ก็ ไม่จ่ายแล้วนะครับเหลือเท่านี้ไม่จ่ายแล้วนะครับ มันก็กลับกันเลยนะครับ ก็เหมือนกับว่าตอนนี้ ตัวนี้วิ่งไปที่แรงดันสูงกว่า แล้วก็ วิ่งมารอที่นี่แล้วข้ามมาไม่ได้ครับ เพราะว่ามีไดโอดกั้น ฝั่งนี้มีแรงดันต่ำกว่านะครับ มันก็วิ่งเข้าไปไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าตัวเองมีแรงดัน ตรงนี้ น้อยกว่าแรงดันจุดนี้ มันทำให้มันยันกันอยู่ตรงนี้นะครับ ไปต่อไม่ได้นะครับ ส่วนอินเวอร์เตอร์เราสมมติเป็นอินเวอร์เตอร์อันนี้พัดลม รถนะครับ พัดลมแอร์รถ 12 โวลต์นะครับ สมมุติว่าเป็นอินเวอร์เตอร์เขาก็จะทำงานของเขาไปตามปกตินะครับ โดยที่ ไม่ได้สนใจว่าใครจะเป็นคนจ่ายโหลดและไอ้ตัวเนี้ยเขาจะทำหน้าที่ บล็อกของเขาเองนะครับ ตัวไหนมากกว่าเขาก็เอาตัวนั้นจ่าย ถ้ามันใกล้ แรงดันลงมาใกล้เคียงกันเมื่อไหร่เขาก็จะเป็นการช่วยกันจ่ายนะครับ การช่วยกันจ่ายเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นกรณีที่ตัว โหลดมันกินกระแสเยอะนะครับ แต่ถ้าโหลดกินกระแสไม่เยอะ แต่ว่าแรงดันที่มีกระแสที่มีจ่ายทั้งสองฝั่งเนี่ยเขามีเยอะอยู่ เขาก็จะพยายามวิ่งข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะทำให้ฝั่งเนี้ย ไม่ได้จ่ายโหลดช่วยกันนะครับ การจ่ายโหลดช่วยกันก็คือ ตัวโหลดของเราเนี่ย มีการกินกระแสที่ค่อนข้างเยอะครับ อย่างเช่นในโหมด standby ของอินเวอร์เตอร์ ประมาณ 1 แอมป์หรือว่าประมาณ800 400 800 มิลลิแอมป์เนี่ย แบตเตอรี่ลูกไหนที่มีแรงดันเยอะกว่า ตัวนั้นก็จะทำหน้าที่จ่ายนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะรอไปเรื่อยๆครับ จนกว่า แรงดันของแบตเตอรี่อีกตัวหนึ่งลดลงมาใกล้เคียงกัน เขาก็จะเริ่มช่วยกันจ่าย นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เผื่อเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมผู้ฟังในการนำไปประยุกต์ใช้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ